นี่จ้า ตำขนมจีนใส่กระชายจ้า หาเก็บหญ้าตั๊กแตนไปกินส้มตำวันนี้ เห็นแต่ดอกมัน นึกว่ามันจะมียอด ไม่มีผักกินละ ไม่มีผักกินละ เดี๋ยวลงไปดูตรงข้างทางก่อน แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้วเนี่ย วันนั้นยังเห็นอ่อนๆ อยู่เลย ยอดมันไม่อวบนี่ ขึ้นมาใหม่เยอะเลย แต่ยอดมันไม่อวบ นี่ เห็นไหม ยอด ไม่เอาดีกว่า ไปหาผักในสวนเราดีกว่า มันแก่หมดแล้ว ยอดมันไม่อวบ เยอะแยะขึ้นมาใหม่ แต่ว่าตอนมันขึ้นมา ฝนมันตกมาหน่อย ไปหาดูผักในสวนดีกว่า โอ้ แดดออก แต่ดูยาย แดดออกแต่ดูยาย หาเก็บยอดมะระก่อน กินจนเบื่อแล้วแหละมะระนั่นนะ โอ้ แต่ยอดงามมากเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อน ออกลูกมาเพียบเลย นี่ โอ้โห ร้อน เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ดีกว่าวันนี้ ร้อนเกิน นี่ขอเก็บก่อนนะ ยอด นี่ ได้แล้วเว้ย ผักมะระ ตะมุตะมิ มะเขือก็จะแก่ ยายจะเอาไปทำไอ้นั่น อุตส่าห์เก็บไว้ว่าจะเอาไปแกง แกงอะไรนะ หล่นปลาร้า มันมีเยอะไหมอะ ถ้ามีเยอะเก็บไปกินหน่อย อันนี้ออกใหม่ดูดิ สวยๆ นี่ อ่อนๆ นี่ ตอนนี้ เดี๋ยวมาเก็บอีกรอบ ได้อีกรอบหนึ่ง เก็บ มันหนาว มันแตก ยายกำลังคิดอยู่ เก็บผัก ในระหว่างเก็บผักก็คิดอยู่ว่า จะเอาเมนูอะไร มีอยู่สองอย่าง ตำขนมจีนกับยำขนมจีน กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรกิน กำลังคิด นี่เอาต้นนี้ไปอันหนึ่งนี่กินกับขนมจีนอร่อยอร่อยนี่ เดี๋ยวขุดไปต้นหนึ่ง มะระลูกนี้แอบ แอบ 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 นี่อยู่ข้างนอกดูดิ มันเกรินแล้วนี่ โอ้ นี่อีกลูกหนึ่ง ว้า โอ้ โอ้ นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้ย เพื่อนๆ <laughs> เออ ยายเห็นแค่ลูกเดียวหลายวันแล้วเนาะ แม่ ขึ้นเอง เนี่ย ไปเพื่อนๆ ไปรีบทำกิน เดี๋ยวจะออกมาทำงานข้างนอกแป๊บหนึ่ง ตอนเย็นยายก็ต้องไปเดินเล่นนะเนี่ย อาทิตย์ละครั้งเนาะ รีบไปกิน เดี๋ยวว่าจะมาเก็บลูกแพร มันหมดแล้วแหละ ไปหาแย่งตัวต่อ <laughs> นี่ได้แล้ว เดี๋ยวจะทำการตำนะคะ ลวกขนมจีนอยู่ ตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่กระชายลงไป แล้วก็ตำๆ แล้วก็ปรุงรสเหมือนส้มตำนี่แหละ อร่อยเด้อ ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ปรุงรสเลย ใส่อะไรก็ใส่ลงไป อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว เพื่อนๆ เอ้ย อร่อย กินคนเดียว นี่จ้า ตำขนมจีนใส่กระชายจ้า มา กินกัน ว้าว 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 เพื่อนๆ มาเด้อ